เลิกฟ้าผ่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นประกาศเลิกเนเงินแม้เพิ่งถูกฝ่ายชายขอแต่งงาน เรียกว่าเป็นช่วงที่นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับเจอมรสุมถาโถมสุดๆครับแต่ยังโชคดีที่เมื่อต้นปีแฟนหนุ่มอย่างเนเงินเจตรินศรีสังได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานกลางไลฟ์สดคอนเสิร์ตครับเรียกว่าจะจับมือกันก้าวข้ามดราม่าแต่ล่าสุดครับ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาเจนนี่ได้ออกมาประกาศข่าวสุดช็อกครับว่าก่อนอื่นเจนนี่ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่แสดงความเป็นห่วงและถามกันเข้ามาตลอดเลยว่าทำไมช่วงนี้ไม่เห็นเนเงินไปออกงานคอนเสิร์ตด้วยเลยเจนนี่เลยถือโอกาสแจ้งตรงนี้นะคะว่าเจนนี่และเนเงินเราพูดคุยกันมาสักพักแล้วและเราตกลงกันแล้วว่าเรากลับมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพราะการเป็นเพื่อนกันคงเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคน และเรายังสามารถรักษาความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันได้ ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ครับมีเพียงเหตุผลส่วนตัวในการใช้ชีวิตของเราสองคนไม่ได้มีเรื่องอื่นที่ไม่ดีมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเจนนี่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับทุกท่านจะเข้าใจและยอมรับการตัดสินใจของเราทั้งคู่ในครั้งนี้ เราทั้งคู่ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่เพิ่งออกมาแจ้งตอนนี้เพราะเราสองคนอยากใช้เวลาในการทบทวนและหาข้อสรุปร่วมกัน ตอนนี้เราก็โอเคกันทั้งสองฝ่ายแล้วค่ะจึงขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการแจ้งเรื่องนี้ให้กับทุกท่านทราบนะคะที่ผ่านมาหนูขอบคุณทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจกันมาโดยตลอดต่อไปนี้หนูเองก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดและจะสร้างความสุขให้กับทุกคนต่อไปนะคะ รักและขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ